สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งในช่องนกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรดีก็ฟังกันนะครับ วันนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมผมใส่เสื้อสงกรานต์นะครับ ไม่ใช่อะไรวันนี้เป็นวันหยุดผมเป็นคนแต่งตัวง่ายๆสบายๆนะครับ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องอดีตที่ผมเคยทำนกสีธรรมชาติคือนกสีดำธรรมดาเนี่ยนกกรงหัวจุกเราให้เป็นนกด่างไม่ใช่นกด่างนกนกขาวก็แล้วกัน ถ้าว่ามันไม่ด่างเอาเป็นว่านกขาว ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำขายนะครับ ผมทำเล่นๆฟังให้ดีนะครับ ผมทำเล่นๆแต่จังหวะมีคนที่เลี้ยงนกเขาผ่านมาเขาเห็นแล้วเขาก็ให้ราคาและซื้อเลย ถามว่าผมไปบังคับเขาไหมผมไม่ได้บังคับ ผมทำเล่นๆลองเล่นๆแต่ปรากฏว่ามันไปเข้าตาเขา เขาขอซื้อ เราก็เลยต้องแบ่งนะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเอาไปทำนะครับ ถ้าอยากได้นกด่างนกเผือกนกโอวัลตินโกโก้อะไรก็ไปหาซื้อตามฟาร์มดีกว่ากว่าครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด่างแน่นอน แต่ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมเคยทำให้ฟังวิธีการทำของผมนะครับ ก็เหมือนกับกับข้าวอ่ะ ถ้ามันเป็นกับข้าวเก่า ถ้าเราไม่กินเดี๋ยวมันก็เน่า เรื่องเก่าๆ ถ้าไม่เล่า เดี๋ยวก็ลืม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเก่าๆ วิธีการทำนกให้เป็นนกสีขาวในสไตล์ของผมนะครับ แต่ไม่ขอแนะนำให้เพื่อนๆไปทำนะครับ เอาไปว่า เอาเป็นว่าเราเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าวิธีนั้นมันก็ทำกันมานานแล้วนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้บอกให้ใครฟัง ฟังเลยครับว่าผมไปทำยังไง วิธีแรกนะครับ มีเพื่อนๆเขาบอกว่าให้เอาสารส้มนะครับก็นิดเดียว นิดเดียววันละนิดนะครับ ไม่ใช่เอาเยอะ วันละนิดใส่ใส่น้ำไว้ เพื่อนๆเอาสารส้ม วิธีที่หนึ่งนะครับ เอาสารส้มใสๆที่เราแกว่งน้ำใส่น้ำใส่ใส่ขันหรือกระมังน้อยๆ เอาสารส้มใส่ไว้ก้อนหนึ่งก่อน จะก้อนเล็กก้อนใหญ่ช่างมัน แล้วพอถึงเวลาก็ใส่ไว้อย่างนั้นแหละเพื่อนๆ แล้วก็ไปเก็บไว้ แล้วพอถึงเวลานกที่เราจะให้อาบน้ำอ่ะ เราก็เทน้ำปกติให้นกอาบ แล้วเราก็ไปขอวันละช้อนนะเพื่อนๆ ผม <laughs> ไปตักไอ้น้ำสารส้มที่เราแช่น้ำไว้ช้อนหนึ่งเอามาใส่ในอ่างในอ่างนกอาบอะวันละครั้ง คือผมก็ผมก็ให้อาบไปงั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะด่างหรือมันจะเปลี่ยนสีไหมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็ทำไปกันเห็นคนเขาบอกมาในตอนนั้นนะทำได้ประมาณสัก เกือบค่อนเดือนกว่า นกก็อาบน้ำถามว่าทำไมไม่ใส่เยอะเขาบอกว่ามันจะแสบตาผมก็ใส่วันละช้อนตามที่พี่ๆเขาเคยบอกมา ทำวันนี้พอนกออกไปตากแดดวันรุ่งขึ้นมาผมก็ทำเหมือนเดิมเทนกให้นกเทน้ำให้นกอาบน้ำแล้วผมก็ไปเอาไอ้น้ำสันส้มอ่ะมามาใส่วันละช้อนช้อนกินข้าวเราช้อนโต๊ะเนี่ยครับใส่ปั๊บแล้วก็ปล่อยมันอาบ ถึงเวลาแค่เก็บเข้าร่มอะไรธรรมดาปกติแล้วมันไม่ใช่เป็นนกแข่งคือเป็นนกโนเนมผมซื้อมา ไม่เกินสองสามร้อยประมาณนั้นนะครับแต่เป็นเชื่อง ก็ประมาณสัก เกือบเดือนครับ ผมเริ่มสังเกต ไอ้นกไอ้ตัวสีนั้นขนมันเริ่มมีการเปลี่ยนครับมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาวหรือว่าด่างเห็นแบบประดาษแบบสมุดเหมือนนกด่างนกเผือกแล้วสีมันค่อยๆกลายครับกลายประมาณออกจะออกเทาๆเทาๆออกเหมือนถ้าเป็นยุคปัจจุบันนี้ออกสีจะควันบุหรี่ครับ ถามว่านกตายไหมก็ไม่เห็นตายนะครับเพราะผมแค่ใส่วันละช้อน สันส้มผมไม่ได้ใส่ทั้งก้อนนะผมไปเอาน้ำมันนะครับน้ำที่เราแช่อีกทีเพื่อนๆจำได้ไหมครับ ผม ผมก็ไปใส่แล้วอยู่ๆมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนสี แล้วเมื่อก่อนบ้านผมอยู่ริมถนนน่ะริมทางอ่ะมันก็มีโอกาสที่รถจะสัญจรผ่านไปมาเยอะก็เลยมี น่าจะเป็นคนเลี้ยงนกอ่ะเขาชอบ เขามาเขาก็ถามซื้อเลยว่าเขาก็เดินดูนกเหมือนเราเดินดูนกคนอื่นเลยครับปรากฏเขาก็ตาไปหยุดที่ไอ้ตัวไอ้ตัวที่ผมใช้สารส้ม เขาก็เลยถามซื้อผมก็เลย ผมจำได้ว่าไม่เกินสองร้อยแต่ไอ้ความที่เราเป็นพ่อค้าขายของมาก่อนเคยเป็นพ่อค้าก็ธรรมดาเราจะไปบอกต้นทุนทำไมใช่ไหมครับเพื่อนๆผมจำได้ว่าผมบอกแก สี่พันห้าร้อย ผมบอกว่าเพื่อนมาของเพื่อนเพื่อนมาฝาก สี่พันห้าร้อย แกก็เลย ให้ราคา สี่พันห้าร้อย เท่ากันครับแล้วผมก็เลยให้กง พี่เข้าไปใบหนึ่งใบเล็กๆใส่กลับไป ถามว่าผมไป บอกขายไหมผมไม่ได้บอกขายเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่มีนะครับไม่ได้บอกขายไม่ได้เขียนป้ายคือผมทำสนุกสนุกของผมทำเล่นๆเพราะนกก็เป็นนกโนเนมธรรมดา ก็ไม่ได้ว่าเป็นนกแข่งนกก็ไม่ได้แข่งอะไรเพราะว่า ตอนนั้นยังตัวมันยังไม่ยังจับทางอะไรไม่ค่อยถูกก็ทำเล่นๆก็ไม่คิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนเป็นสีอย่างนั้นได้นะครับนี่คือตัวที่หนึ่งที่ผมทำขายได้ สี่พันห้าร้อย นะครับ เพื่อนๆอย่าไปหาทำนะครับเดี๋ยวเผื่อ ใส่มากนกตายมาโทษผมไม่ได้นะอันนี้ผมเล่าสู่กันฟังเรื่องสนุกสนุกเรื่องที่มันพอจะเป็นไปได้ก็ดู ดูอย่างพระที่เราห้อยคอเห็นไหมเพื่อนๆเก่าไม่เก่าออกจากวัดมาเมื่อสองเดือนเนี่ย บางคนทำเก่าเป็นสิบยี่สิบสามสิบปีเก่าเป็นห้าสิบหกสิบปีได้บางคนเอาไปฝังดินบางคนเอาไปราดน้ำกรดบางคนเอาไปหมักโคลนหมักดินหมักน้ำยานู่นน้ำยานี่ทำให้มันเกิดมันกังมันเก่าก็ว่ากันไปอันนั้นมันเป็นธุรกิจเขา ก็สามารถ ทำขายได้ตาดีได้ตาร้ายเสียประมาณอย่างนี้นะครับคนไหนหูดีตาดีก็ได้ของแท้ไปถ้าหูไม่ดีตาไม่ดีก็ได้ของนั่นแหละครับของเพิ่งออกเดือนสองเดือนก็ว่า ก็เป็นกูพระเก่ารอยแตกรอยแยกอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เราไม่ไปพาดพิงถึงเขานะครับ แล้วมาเคสที่สอง ตัวนี้ตัวที่สองถามว่าได้ราคาไหมอันนี้ได้มากจริงๆได้ถึงเกือบสี่หมื่นกว่า สี่หมื่น ตัวนี้รู้สึกว่าผมจะ ซื้อนกตัวเมียมา นกตัวเมียมาซื้อมา ซื้อมาผมไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะเป็นนกตัวเมีย จำได้ว่าซื้อครั้งแรกหัดเล่นใหม่ๆซื้อมาห้าร้อยพร้อมกรงเป็นนกตัวเมียดูไม่เป็นครับไปถึงซื้อซื้อเลยไม่รู้หรอกว่ามันร้องไม่ร้องซื้อเลยครั้งแรกเลยครั้งแรกสุดคือซื้อนกตัวเมีย ซื้อมาก็ อยู่ในบ้านก็ไม่รู้หรอกมันเป็นตัวเมียจนมีห้าหกตัวไปแล้วผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ตัวที่ซื้อมาตัวแรกเป็นนกตัวเมีย แต่ขายได้สี่หมื่นห้า <laughs> ทำยังไงครับเพื่อนๆไอ้ตัวนี้แหละครับพอดีผมก็ อยู่ข้างบ้านร้านเสริมสวย ก็มีโอกาสได้เห็นช่างเสริมสวยเขาย้อมผมลูกค้า ก็ก็คิดในใจว่าเออลองเอา นกมาย้อมสีขาวมันจะตายไหมมันจะแพ้น้ำยาไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้บอกใครหรอก ก็ซื้อ น้ำยาย้อมผมสีขาวอะ มากล่องหนึ่งรู้สึกว่า จะยี่ห้ออะไรนะ สี่สิบห้าบาทหรือห้าสิบห้าบาทประมาณเนี้ยในยุคเมอร์เมอรีน่าถ้าจำไม่ผิดนะครับยาย้อมผมยี่ห้อเมอรีน่ารหัสอะไรจำไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าย้อมให้มันขาวเบอร์รีน่าไม่ใช่เมอร์เบอร์รีน่ามันเป็นภาษาอังกฤษครับถ้าถ้าไม่เบอร์ก็เมอร์ประมาณนี้แหละครับผมก็เอามาผสมมั่วตัวไปไงครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันมันเป็นสองหลอดน้ำกับครีมอะไรเนี่ยผมก็ใส่ บีบอย่างละนิดเพราะนกตัวนิดเดียวอย่างละนิดแล้วก็เอา แปรงผมใช้ เป็นแปรงทาสี อันน้อยๆอ่ะแปรงทาสี ใหญ่ใหญ่กว่าภูกันนิดนึงอ่ะผมก็ขยี้ขยี้ขยี้ นะครับขยี้พอมันเข้ามาที่ผมก็ไปจับนกมา ไอตัวตัวเมียที่ผมมารู้ทีหลังอ่ะผมก็เอามาทา ทาหัวทาปีกทาซ้ายทาขวาแต่ผมไม่ทาหน้าแข้งทาเนื้อมันผมทาแต่ขนทาไปทั่วทาแบบเช็ดน้ำไก่อ่ะมั่วไปอย่างนั้นเลยแต่ว่าไม่ได้ให้โดนตัวนกนะครับผมทาตอนนั้นก็ยังจับนกไม่ค่อยเป็นไม่คีบแบบนี้นะครับเมื่อก่อนผมก็จับธรรมดาอย่างนี้แล้วก็ทาใต้ทาบนทาปีกทาอะไรแต่ไม่ทาจุก ไม่ใช่ทาจุกไม่ทาไอ้ ตูดแดงมันตูดแดงปล่อยไว้อย่างนั้นทาไปทั่วแล้วผมก็เอาเก็บไว้หลังบ้าน แล้วพอสักสองวันผมก็พานะออกอาบน้ำเหมือนปกติเหมือนนกแข่งผมทั่วไปในตอนนั้นนะครับ ก็ อยู่ได้สัก นะก็นานนะครับประมาณโอ้เป็นสิบวันนะสิบวันผมก็พามันออกมาหน้าบ้านหน้าเหมือนร้านเราขายของเราก็พามันออกมาหน้าบ้านมั่งอะไรแต่มันก็เป็นตัวเมียแต่อีตัวเมียตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถปล่อยบินได้มันก็บินไปหาตัวผู้ตัวนั้นบินมาหาตัวพี่ตัวผู้ตัวนี้บินเล่นอยู่สนุกสนานของมันอย่างนี้แล้วมันก็บินเข้ากรงมันเพราะในกรงมัน ใส่กล้วยใส่อาหารไว้มันก็บินอยู่เงี้ยบินหยอกตัวนู้นตัวนี้สร้างสร้างความคึกคักให้นก ว่าเอิญอีวันนั้น จำได้ว่าเซลล์เซลล์ขายของบริษัท สหพัฒน์ ที่แน่ๆนะครับเป็น รถสหพัฒน์ มาส่งของ มาจอดใกล้ๆหน้าบ้านผมมาแหละติดกัน ผมก็ปล่อยนกผมเล่นอยู่แล้วผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้เหมือนเดิมผมก็ไม่ได้บอกขายบอกอะไรผมก็ปล่อยของผมเล่นธรรมดาของผม สามสี่วันผมก็ปล่อยเล่นเพราะมันเป็นตัวเมียเพื่อให้นกผมคึกเล่น เผอิญผมแอบเห็นแล้วว่าไอ้ เซลล์คนเนี้ยเขาแอบมองข้างรถส่งของเขา แล้วเขาก็คว้าโทรศัพท์โทร ตาเขาก็มองนกผมไอ้ตัว ขาวที่บิน แล้วเขาก็โทรศัพท์ทำท่าพูดได้ยินแว่วๆว่านก แต่ว่ามันก็ห่างกันประมาณสักสามสิบเมตรเนี่ยแต่ก็รู้ว่า เขาพูดเรื่องนก คุยโทรศัพท์กับใครในปลายสายผมไม่รู้ แต่คุยเสร็จ พอคุยเสร็จแกทำธุระแกเสร็จแกก็เดินมาบ้านผม แล้วก็พูดถึงนกตัวด่างที่ปล่อยบินเขาคิดว่านกใครหลุดมาผมบอกอ๋อนกผม มันเชื่อง ผมปล่อยบินประจำ แกก็ โน้มน้าวไปโน้มน้าวมา แกก็ถามว่าตัว ตัวพื้ตัวด่างไอ้เล็กตัวด่างตัวตัวขาวตัวขาวนี่ขายไหม ผมก็อือหือ เนาะอาชีพผมอยู่แล้วผมก็เลยถ้าไอ้ตัวแรกผมก็ขายไปแล้วแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนั้น มันใช้สารส้มแต่ตัวนี้ผมใช้ยาย้อมผม ผมก็บอกผมก็ไม่รู้นะว่าก็ต้องออกตัวไปก่อนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ว่าเพื่อนผมไอ้ไอ้มันมาฝากขายเนี่ย มันด่างจริงหรือไม่จริงผมก็ไม่รู้มันขาวยังไงผมก็ไม่เข้าใจแต่รู้ว่ามันเชื่องปล่อยได้ขายสี่หมื่นห้า ก็ ก็เป็นไปตามนั้นครับผมก็พูดอย่างเงี้ยว่าผมดูไม่เป็นหรอกครับผมเล่นแต่นกสีนี้ผมไม่ถนัดนกขาว ก็ผลปรากฏว่าเขาก็คว้าโทรศัพท์ กลับไปแล้วก็ไปแอบยืนคุยข้างรถไอ้ ไอ้รถส่งของเขาอ่ะ ปรากฏว่า ขอซื้อครับ ขอซื้อผมก็ขาย ขายแต่ผมบอกว่าถ้ามันผิดพลาดไงอย่าโทษผมนะเพราะว่าไม่ใช่นกผมเราก็ต้องออกตัวไปก่อนผมออกตัวแบบนี้ทุกครั้งเพราะว่าเราต้องแบ่งรับแบ่งสู้บอกเขาไปเลยว่าไม่ใช่นกผมเดี๋ยวจะมาโทษผมไม่ได้นะซื้อแล้วซื้อเลยนะไม่ใช่นกผมจริงๆผมพูดไปอย่างนั้น ปรากฏว่าพี่เขาไม่พี่นะอายุน้อยกว่าผมแต่ผมเรียกเขาพี่ พี่เซลล์อ่ะ เขาก็ตกลงเขา เขา เขาซื้อครับตกลงเขาซื้อแต่ก็ให้เช็คให้เช็คเบิกได้เลย เช็คเบิกได้เลยผมเป็นเช็คเงินสดของธนาคาร กสิกรเช็คเงินสด สี่หมื่นห้าพัน ผมให้กงพร้อมเลย สี่หมื่นห้าพัน พอเซลล์ เซ็นเช็คให้สดไม่ขีดคร่อม เซลล์ไปแล้วไม่เกินครึ่งชั่วโมงผมไปธนาคารแล้วผมเบิกเงินทันทีเลยไม่ต้องฟังเสียง ก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับนี่นี่คือประสบการณ์ที่ผมเคยมีเคยผ่านมานะครับตั้งแต่นั้นผมก็ไม่เคยได้คิดทำแต่บอกตามตรงผมไม่ได้ตั้งใจทำผมทำเล่นๆทำสนุกทำกับนกที่ใช้ไม่ได้แต่มันดันไปมีคนเขาชอบใจเขาถูกใจพอดีในยุคนั้นน่ะนะครับ ใครเห็นนกด่างใครเห็นนกขาวก็ อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับผมก็ยังอยากครับผมถึงได้ย้อมมันเล่นๆแต่บังเอิญมันไปเข้าตาเขาเขาขอซื้อก็จะทำไงได้เราเนาะ ก็ยังไงก็วันนี้มาเล่าให้ฟังสนุกสนุกแต่อย่าไปทำกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามที่ฟังจนจบยังไงแล้วมีคลิปหน้าหรือเทคนิคดีๆจะมานำเสนอนะครับสำหรับช่วงนี้ใครมีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่าน ง่ายๆเลยหลายๆท่านนะครับที่อยู่ทางใต้ทางพัทลุงนรานครอะไรเนี่ยเยอะแยะนะครับที่ขอแบ่งสูตรไปยังไงก็ เริ่มประสบความสำเร็จกันแล้วหลายท่านละและทั้งเหนือ ทั้งโอ้หลายๆหลายๆจังหวัดเลยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ สนใจแบ่งสูตรนกแข่ง นกเลี้ยงให้เก่งให้แข็งให้คึกให้ลิก เพียงเจ็ดข้อบรรทัดในการปฏิบัติ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ที่กดติดติดตามนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงวันนี้ อากาศร้อนหน่อย ใส่เสื้อสงกรานต์รอเลยแต่ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยมันร้อนก่อน ไงสวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ